บัญชีที่สำนักพญายมกำหนดวันตายไว้แล้วทุกคน คนตายได้ทุกสถานที่ถ้าถึงวาระที่มันจะตายต้องทราบว่าความตายเขากำหนดสถานที่และเวลาไว้แล้วเราจะไปไหนไม่ต้องกลัวถ้ายังไม่ถึงวาระที่เขากำหนดมันก็ไม่ตาย พอถึงวาระที่เขากำหนดไว้แล้วมันต้องตายแน่เราจะไปคิดว่าตายนอกบ้านตายในบ้านไม่แน่นอนอยากจะรู้ก็ไปดูที่บัญชีพญายมขอท่านดูได้ว่าเราจะตายเมื่ออายุเท่าไหร่เป็นโรคอะไรตายที่ไหนอาการตายเป็นอย่างไรเขามีไว้ครบก่อนที่เราจะมาเกิดเขาบอกเวลาตายไว้แล้วเมื่อเราทราบอย่างนี้แล้วไม่ต้องคำนึงว่ามันจะตายเมื่อไหร่จะตายอย่างไรก็ช่างจิตดวงนี้เรามุ่งนิพพานอย่างเดียว ทำอะไรไม่มีวันเจริญเพราะทำให้ผู้มีพระคุณเป็นทุกข์ ทำอะไรไม่มีวันเจริญหากทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ ก่อนที่จะวิ่งไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนให้หยุดก่อนเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งแรกที่ควรทำมีอยู่แล้วทุกบ้าน คือพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดหรือผู้มีพระคุณเลี้ยงดูเรามา บุญของท่านอุ้มชูเกื้อกูลเรามามากกว่าทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ หลายคนไม่เข้าใจเรื่องบุญเรื่องสายใยแห่งบุญกรรมแต่ปางก่อนบุญเก่านึกว่าที่อื่นจะให้ได้มากกว่าดีกว่าพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณบอกเลยว่าไม่มี หากไม่เลี้ยงดูท่านไม่ตอบแทนท่านเท่าที่ควรหรือทำให้ท่านต้องทุกข์กายทุกข์ใจกรรมหนักที่ทำนั้นจะปิดทางเจริญเรื่องโชคลาภไม่ต้องพูดถึงเลื่อนออกไปก่อนต้องให้มีผลกรรมนี้ส่งผล แม้บุญตนมีส่งผลให้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอหมดบุญตนนี่แหละกรรมนี้จะส่งผลก่อนทันที ที่สำคัญต่อให้ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกไม่มีทางได้รับพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่มีทางช่วยคนที่แม้แต่พ่อแม่ผู้มีพระคุณยังไปก่อกรรมอย่างไม่เคารพจะไปเคารพใครเขาได้ ผู้มีพระคุณยังหมายถึงญาติพี่น้องหรือใครก็ตามที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยหากทำให้เขาทุกข์กายทุกข์ใจเราปิดคนอื่นได้หลอกตัวเองได้แต่ไม่มีทางปิดกรรมได้ ใครทำกรรมนี้ก็ต้องรับกรรมไปและเร็วด้วย วิธีตอบแทนบุญคุณพ่อแม่อย่างสูงสุด การใช้หนี้บิดามารดามี2ระดับคือ ระดับพื้นฐาน ได้แก่การทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด คือเมื่อท่านเลี้ยงเรามาแล้วก็ต้องเลี้ยงดูท่านตอบ ช่วยทำการงานของท่าน ดำรงวงศกุล ประพฤติให้อยู่ในศีลธรรมเหมาะสม แก่การสืบทอดในมรดก และเมื่อท่านได้ล่วงลับไปแล้ว ก็ต้องทำบุญอุทิศบุญให้แก่ท่าน แต่การคิดเลี้ยงดูให้พ่อแม่สุขทั้งกายสบายทั้งใจ นับเป็นการใช้หนี้แค่ครึ่งเดียว หากจะตอบแทนอย่างสมน้ำสมเนื้อในระดับสูงสุดต้องมีโอกาสด้วย โอกาสที่ว่านั้นคือ โอกาสพ่อและแม่ที่ยังไม่มีที่พึ่งให้ตนเอง ได้มีที่พึ่งในทางจิตใจ ที่พึ่งในทางจิตใจได้แก่ ความรู้ความศรัทธาในเรื่องกรรม และการให้ผลกรรม หากท่านยังไม่มีความตั้งมั่นในทาน ยังไม่มีความตั้งมั่นในศีล แล้วผู้เป็นลูกสามารถโน้มน้าว ชักชวนให้พวกท่านมาศรัทธากรรมได้ ฝึกให้ทานจนรู้สึกว่าหากไม่ให้แล้วเหมือนขาดอะไรไปในชีวิต ฝึกถือศีลจนประพฤติผิดและรู้สึกผิดรุนแรง นั่นแหละจึงได้ชื่อว่าเราได้ตอบแทนคุณท่านอย่างสมน้ำสมเนื้อ ที่กล่าวเช่นนี้ก็เพราะกรรมดีคือที่พึ่งที่แท้จริง เมื่อเราสามารถทำให้พ่อแม่ได้ศรัทธากฎแห่งกรรมวิบาก ตั้งมั่นในทาน ตั้งมั่นในศีล ก็เท่ากับเราได้ตอบแทนเลือดเนื้อก้อนนี้เป็นอัตภาพดีๆ ในการสร้างกรรมครั้งต่อๆไปของพ่อแม่นั่นเอง ในครั้งพุทธกาลมีพระสาวกรูปหนึ่งที่พระพุทธเจ้ายกย่องว่าเป็นผู้ที่มีความกตัญญูและหาวิธีใช้หนี้บุญคุณบิดามารดาได้ประเสริฐที่สุด นั่นก็คือพระสารีบุตร ท่านสารีบุตรนั้นเป็นพระอรหันต์ผู้เลิศด้วยปัญญารองจากพระพุทธเจ้า สั่งสอนอบรมให้ผู้คนกลายเป็นพระอรหันต์มาแล้วนับไม่ถ้วน แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ท่านยังไม่ได้สอนให้ หากไม่ได้สอนคนคนนี้ให้เข้าถึงพระธรรม ท่านก็ยังนิพพานไม่ได้ คนคนนั้นก็คือโยมแม่นั่นเอง วันหนึ่ง ก่อนที่ท่านจะนิพพานก็ได้กราบทูลลาพระพุทธองค์เพื่อกลับบ้าน เมื่อได้รับพุทธานุญาตแล้ว จึงออกเดินทางด้วยร่างกายที่ถูกรุมเร้าด้วยพิษไข้ และบากบั่นมาพบหน้ากับโยมแม่ได้ คืนนั้นพระสารีบุตรได้แสดงธรรมสั้นๆบทหนึ่งให้โยมแม่ได้ฟัง จนพระนางได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน เมื่อท่านได้ชำระหนี้อันศักดิ์สิทธิ์นี้แล้ว รุ่งเช้าก็ได้เข้านิพพานอย่างสงบ ธรรมชาติพิเศษของการใช้หนี้บุญคุณมีอยู่ประการหนึ่ง คือยิ่งหนี้สูงแล้วเราได้ใช้คืนพ่อแม่อย่างสมน้ำสมเนื้อเราจะได้คะแนนบวกมหาศาลน้ำหนักของกรรมดีที่เราได้ทำกับพ่อแม่จะให้ผลชัดเป็นความไม่ตกต่ำ แม้ชาติปัจจุบันถูกกรรมเก่าร้ายๆเล่นงานก็จะได้รับความช่วยเหลือผ่อนหนักให้เป็นเบาตามสมควร เรื่องน่าเศร้าคือกรรมบางอย่างอาจจะปิดบังไม่ให้เราเองเห็นช่วงเวลาที่แม่ได้รับความลำบากตั้งท้องเรามาท่านไม่เคยเปิดเผยให้เห็นช่วงนาทีวิกฤตที่ต้องทุกข์สาหัสกับการเบ่งคลอดเรามากับทั้งไม่ให้เราได้รับรู้ว่าพ่อแม่ทำงานหนักเพื่อเลี้ยงเรามาอย่างไร ด้วยเหตุนี้จึงมักทำให้ชีวิตของมนุษย์ทุกคนจึงมองเห็นแค่บุญคุณของคนภายนอกก่อน อย่างครูบาอาจารย์บุญคุณของญาติบุญคุณของเพื่อนและบุญคุณของใครต่อใครอื่นๆในโลกที่ทุ่มเทเวลาช่วยเหลือเรา และเราก็เผลออาจตัดสินใจว่าน้ำหนักของบุญคุณคงจะพอๆกันกับที่พ่อแม่ช่วยเหลือเรามา และที่สำคัญหากเราไม่ได้ตอบแทนพ่อแม่เลย ลูกของเราเองนั่นแหละจะเป็นผู้ทำหน้าที่ทวงคืนแทน คือกรรมของเราเองจะไปดึงดูดเอาโอปปาติกะพวกที่จะมาเป็นลูกล้างลูกผลาญและไม่สำนึกบุญคุณมาเกิดเป็นลูก และหากเรายังไม่มีลูกก็จะต้องทบหนี้ไปถึงชาติถัดไป ในทางกลับกันหากเรามีลูกอยู่แล้วไม่รับผิดชอบดูแลลูกเมียให้ดีมันอาจหมายถึงการเลื่อนเวลาชดใช้หนี้เก่าก็ได้ ต้องแยกให้ออกว่าลูกอาจติดหนี้ชีวิตเราก็จริง แต่เราเองก็อาจเคยติดหนี้เขาไว้ก่อนหากเขามาทวงหนี้คืนแล้วไม่ใช้ ชาติต่อไปเราก็มีสิทธิ์สูงที่จะไปเกิดกับพ่อแม่ที่ขาดความรับผิดชอบเลี้ยงดูแบบทิ้งๆขว้างๆหรือฝากคนอื่นเลี้ยงจนคุณว้าเหวและมีปัญหาตั้งแต่เล็ก